ดูครับเห็นไหมทุกคนเห็นเปล่า นี่อยู่ตรงนี้ครับ ครับก็มาเจอตรงนี้อีกอันหนึ่งนะนี่จดหมายครับ เอาแล้วครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Last Day on Earth นะครับ ครับก็ก่อนไปรับชมกันนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ พอดีว่าผมเล่นมานะมาที่ปลาแดงครับแล้วก็ตอนนี้บังเอิญครับมาเจอครับสองจดหมายครับ ดูครับเห็นไหมทุกคนเห็นเปล่า นี่อยู่ตรงนี้ครับ โอ้ เจออีกหนึ่งฉบับแล้วนะครับ เดี๋ยวไปลุยที่อื่นต่อนะครับ มาลุยต่อที่นี่นะครับ ครับก็มาเจอตรงนี้อีกอันนึงครับนี่จดหมายครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับกดไลค์ให้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ